เอาพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อหนุ่ยเอ้ยไม่ใช่ชื่อไก่ครับ
มึงนี่ปัญญาอ่อนเหมือนเดิมเลย
เออแล้วมันดูภาพยังไงอ่ะเล่นยังไงอ่ะ
เออ ไม่ไม่มีเลยไม่ได้เอามาเลย
โอ้ไม่ได้ให้ดูตอนนี้
ไบร์ทไบร์ทสวัสดีครับน้องไบร์ทครับ ยกสองนิ้วด้วยลูก นิ้วเดียวพอ นี่จิ้มเลยปาดเขาให้
อะไรอ่ะ
ต้องวิดีโอ
อ๋อ
พูดพูดอะไรไหมพี่
จริงไหมเนี่ย
จริงสิ
ลงใกล้ไปแล้ว
เอาละเอาเลยไว้
ผมบอก
เอออย่างนี้แหละเดี๋ยวพอดีเลยเดี๋ยวพอดีเลย
โห
เออพูดอะไรไหม
ไม่พูดหรอก
วัน
บ๊ายบาย ฮัลโหล ฮัลโหล ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละ
ถ่ายไปงั้นนะครับไม่ได้ดูหรอก
อ่ะ
เออ
เข้าใจนะ
ปกติก็เป็นอย่างนี้
ใช่
มันต้องใส่ยังไงเฮ้ยบอกมาหน่อย
อ่ะ
ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใส่ไงบอกมาหน่อยดิ
นั่นน่ะนั่นน่ะส่งละดึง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 ลงเลย
อ๋อนี่มันไม่ให้ใส่แบบเล่นโขนนี่หว่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเป็นหนุมานเลย
มึงพัวเลยมึงพัวทีเดียวลงเลยไหม
มันจะเอาไม่ออกอ่ะสิ ไม่เข้า เฮ้ย
ไม่ได้
ไอ้ดมมาให้ดมมาให้ดม
ไม่ได้หรอกไม่ได้
ได้ได้
ไหนลองดิไม่เอาต้องตื่นต้องถึงหาถึงหา
ดูจากดูดูจาก
ได้ลองดูก่อน
ใส่ไม่ได้
ลัก ดูจากลักษณะนิสัยไม่
กดกดลงเลยมึงกดลงเลย
ไม่ค่อยชอบสระผมหรอก
ใส่ไม่ได้
กดเลย
นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
ไอ้ผมใส่ได้
เอาหน่อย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 เว้ยเอาหน่อยเล่นทุกคนแล้ว
ไม่ใส่อ่ะ
ได้ไง
แต่เดี๋ยวออกไม่ได้เบิ้ล
เฮ้ยไอ้คือมันเท่ว่ะ ไม่เหมือนปลานกแก้วเลยอ่ะ
ใส่เรียงกันเป็นพ่อพ่อแก่เลย
โอ้ย เอก เพื่อนน้ำมันเต็มเลย เมื่อไหร่พี่จะแต่งงานเนี่ย เบิร์นบอกว่าถ้าพี่แต่งแล้วเบิร์นมันจะลงไป นะมีอะไรฝากถึงเอกไหม
เออ เออจะมันเกิดมาแล้วนี่หว่าที่หน้า
กูไม่เคยจำมันเกิดมาเลยนะ
ยี่ยี่สิบสองป่าวะ
<laughs> ไม่รู้จำไม่ได้
ยี่สิบสองยี่สิบสองป่ะยี่สิบสองมีนาป่ะ
เอก
อ๋อมันเกิดเด็กออย
เออ
เออ
เอกมันชื่อเอกเหรอ
Happy birthday
โอ้โหไอจีน่ามั้ง
เอายังไม่ถึงเหรอ
มีอะไรฝากถึงเอกไหม
เอ๊ะสบายดี
คือมึงสบายดีหรือเอกสบายดี
เออ
สบายดีเดี๋ยวแวะไปหาสงกรานต์ก็จะไปอยู่
เดี๋ยวไปหาที่บ้านนะเบิ้ลบอก
เออฝากกูไปใช่ไหม นี่คลิป
พอแล้ว คนอื่นบ้าง
ตอนช่วงเดินได้ไหม
มีอะไรฝากถึงพี่เอกไหม
ไปไหมไปไหม
ไม่ว่างกินอยู่
ไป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 บ้านเอกไหม
เดี๋ยวรู้จักเอกปะเนี่ย
ไอเอกไง
เอ็นไหน
จักปะเนี่ย
ที่มันอีกที่เรียกไอเมอร์ด้วยไง ได้ป่ะ
เอก
เอาไม่ใช่เหรอ
เออ
ไอเอกไง
เอก เอกอะ มีอะไรไหม
ที่ชอบเดินไก่เอี้ยงนะ ก็มั่วเลยเลย พี่เอกอะพี่เอก
ไม่มีไม่มีพี่เอกคิดถึงคิดถึง
ไม่มีนะ ไม่ถึงนะ
พายุเพิ่งเข้าด้วย
ไอ้ที่เราเราพูดถึงนี่คือคือเอกมนุษยศาสตร์ใช่ปะ
โอ้ยตลก